และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เรามากันที่ชลบุรี วันนี้นะคะเรามากันที่ร้าน Gravita Roaster and Bistro นะคะ ที่นี่มีทั้งอาหารเครื่องดื่มครบเลยเบเกอรี่ก็มีนะคะ ซึ่งเราก็คือเริ่มมาจากหาร้าน Specialty Coffee ให้ป๊าป๊านะคะ แล้วเราก็มาลองที่ร้านนี้กันเลย เราเพิ่งมากันครั้งแรกนะ ว้ายมี <laughs> อยากเล่นเลยเหรอคะ ห้องใต้บันได ฉันไม่สั่งน้ำก่อน เออ ไปเล่นได้นั่งเล่นไปก่อน ว้ายน่ากินจัง นี่นะคะเขาก็จะมีนี่เป็นแบบเป็นโมจิข้าวหลามนะคะ แล้วก็มีพายเปียกปูน ส่วนเค้กอื่นๆนะคะ ก็ดูน่ากินมากเลยนะ มีเบเกอรี่ให้เลือกเยอะเลย แม่กับป๊าป๊านะคะ ก็สั่งเครื่องดื่มสั่งขนมเสร็จนะคะ ปันปันก็ happy อยู่กับมุมเด็กนะคะ ใต้บันไดมุมนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ของเล่นเยอะด้วย เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันค่ะเราจะขึ้นไปที่ชั้น2แอบดูชั้น2ก่อนโอ้เขามาสร้างบ้านข้างๆชั้น2ชั้น2อุ้ยปันปันแม่บอกว่าอย่าเพิ่งคว้าแก้วพิเศษ แก้วพิเศษของร้านเพิ่ม10 บาท
ต่อต่อต่อ
กินเลยกินเลย ปันปันมีอันนี้ด้วยเป็นแบบว่าข้าวหลามขนม มีกาแฟไหมเสร็จแล้วต้องกินมาทั้งสองอันมีหมดแหละ
เค้กจริง
เป็นเรื่องเป็นราว
กินเค้ก เ
ดูเค้กดูน่ากินอ่ะปันปันมาดูเค้ก
เลือกเค้ก
ให้ปันเลือกหรือฉันเลือกเอง
จอยเลือกอะ กินดี
อืม จะเลือกแบบที่พี่บอยบอกว่าจะเลือก ถั่วเขียว
อืม
เหรอ
ข้าวหลามอะไรปะ ปัน
แก้วน้ำแข็งด้วยฝากให้แม่ด้วย
ของหนูเอง
มันไม่เด้งหรอกเพราะว่ามันเสีย สปริงมันไม่มา เสียแล้ว
แต่มันอาจจะมีเสียงแครก วันที่เรามากันนะคะ ก็น่าจะเป็นวันจันทร์นะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ที่นี่เขามีอาหารด้วยเขาน่าจะมาลองชิมอาหารที่นี่ดูน่ากินเหมือนกันหลายเมนูนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะไปแล้วนะ ไว้ใครผ่านมาแวะมาลองได้นะคะ บ๊ายบาย